คั่วบักพริก คั่วบักพริกอันใส่กระทะพันปีพี่น้อง ข้อยหยอดน้ำจักหน่อยแล้วข้อยก็อันนี้จ้า ต้มจนน้ำมันแห้ง คั่วกะทิพันปีกินกับนึ่งปลา นึ่งปลาข่อ บักพริก แล้วก็อัน แล้วก็บักเขือเทศจะคั่ว แล้วก็กระเทียม แล้วก็หอม คั่ว คั่วแล้วก็ตำ ตำ ตำ นึ่งปลาข่อ นึ่งหัวปลาข่อ พวกเจ้าเห็นบ่ ข้อยก็สิคั่วบักพริกใส่กระทะพันปี กระทะพันปีข้อย กระทะพันปีแม่ป้าไว้ถ้าคั่ว เอาไว้ถ้าคั่วอันนั้นคั่วอันนี้จ้า มื้อนี้สิกินข้าวกับนึ่งหัวปลาข่อ กับคั่วอันนี้ตำแจ่วนี่จ้า นึ่งใส่บักน้ำ โตมันเอาไปใส่บาตรเอาหัวไว้ <laughs> นึ่งปลาข่อจ้า แม่ป้าลาวว่าสิมาเฮ็ดล่ะ ข้อยก็เลย เออ เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดเอง ก็เลยว่าจั่งซี้ ข้อยสิเฮ็ดเองดอก ก็เลยว่า ตำแจ่วจ้า มื้อนี้ตำแจ่วกับนึ่งปลา มาโขลกแล้วบัดนี้ สิไปตำ ตำแจ่วใส่น้ำปลาแดกจ้า มา ตำ ตำ ตำนี่ล่ะจ้า ใส่แว่นตาด้วยก็ยังย้านอยู่ได้ ตำแจ่วก็ได้ แต่ก่อนเพิ่นฟังเสียงครกเนาะ เพิ่นฟังเสียงสากเสียงครก ข้อยบ่ผ่านดอกพี่น้อง แต่ก่อนเพิ่นหาลูกไผ่ เพิ่นฟังเสียงสากเสียงครก <laughs> เพิ่นว่าเนาะ ข้อยบ่ผ่านดอกแกงตำข้อย ที่แม่ป้าน่ะ ลาวก็ตำ ตำแจ่วแล้วก็สิไปปรุงเครื่องจ้ะ ปรุงรสตามใจชอบ ข้อยสิใส่บักเขือเทศ แล้วแล้วจ้า นึ่งปลา นึ่งปลากับตำแจ่วน่ะ หาบัดนี้ไปกินนำกัน นึ่งปลา เออ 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 ฮ้อน ถ่ายแต่คลิปนิดนี่ละฮ้อนมือ มื้อนี้ได้เมนูนี่จ้า เมนูมื้อนี้จ้า นึ่งหัวปลาข่อพุ้นน่ะ มันก็มีหม่องกินอยู่เด้เนาะ หัวปลาข่อกับตำแจ่วจ้า ปาไปกินนำกัน มาแล้ว นึ่งปลานะ เอ๊ะ กิน
ใส่ละแจ่ว มันขาดบ่ได้คือแจ่วได้อีหยังคนเคียงมึงเอ้ย มึงสิค้านตำฮอดแจ่วพุ้นติ